กราบสบายดีพี่น้อง FC ทุกท่านบ่สุหม่องสุบ่อน ว่าสิเป็น FC ฝั่งไทยฝั่งลาวก็กราบสบายดีเด้อพี่น้อง ว่าสิเป็นในประเทศนอกประเทศก็กราบสบายดีพี่น้อง โหพี่น้อง แม่น้องปูน้องแป้ง หน้าแดงเลย
ป่าลุง
เป็นจั่งใดแม่สิเมือปาแล้ว เตรียมเอาเครื่องเอาของแหละ
สบายดีป่าลุง
เมือนำแม่บ่ ผูกกระเป๋าเพิ่นกะพี่น้อง อันนี้คือกระเป๋าเดินทางนะ
เอามาคือเก่าเด้อแปรงฟัน
เพิ่นเอา
เอามาแปรงเอา
<laughs> แปรงฟัน ถือเอากระเป๋าพี่น้อง เพิ่นสิเดินทางกลับเลย หลานสาวมารับเอา จักมื้อสิมาอีกนี่ สองสามมื้อ เพิ่นเมือเพิ่นก็ยากเวียกพี่น้อง ปะเวียกปะงานมา เพิ่นปลูกหมากหยังเกาะ หมากแตงบ่ ปลูกเครื่องของไว้พี่น้อง สามีเพิ่นก็แบบว่า เพิ่นก็เฒ่าแน่เนาะ ก็บ่ค่อยหด บ่ค่อยได้ปานใด แล้วก็ยากมีเวียกมีงานของลาว สิเมือปาลูกแล้ว ลูกบ่คือบ่ยิ้ม
ดี นี่แล้ว
ฮะ ได้หยังแหน่ให้แม่นะ ได้เขียด เด้พี่น้อง หลานสาวมารับ พ่อใบหม่อน มายังใบหม่อนนี่
สบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุง
เอาน้ำมันมาให้เจ๊กับเอาน้ำมันเลิศพี่น้อง เด้น้องแป้ง ได้เขียด เพิ่นไปหาเขียดกับแม่กับเพิ่นพี่น้อง น้องปูน้องแป้ง
บ้าบ่แปม
เพิ่นไปหาเขียด ให้แม่เอาเงินให้บ่ ฮะ
แม่บ่มีเงินให้
โอ้ย
บ่มีหยังให้ลูก
มีแต่ความคิดฮอด
เอาให้บ่อยู่ที่ร้อนนะ ดึงผมเอื้อ ตก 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 เป็นขนมเขาจะ
เมือกะจักนาทีฮอดนี่ 20 นาทีฮอดบ่เฮ้ย
ประมาณนั้น
ก็บ่ได้ไกลปานใดดอกพี่น้อง ก็อยู่หมู่บ้านพ่อ หมู่บ้านเดียวกับน้องวินนี่เนาะ พ่อน้องวินนี่พี่น้อง
1 วิ
ฮะ
1 วิ
1 วิ
มันจะเอาเมือน่ะฮอด
จักชั่วโมงจะปั่นจักรยานมานะ
คันเมือฮอดแรกๆ นั่นก็ฮอด ประมาณ10 โมง บ่ฮอด10 โมง 9 โมง
9 โมง
หอน ถ้าเมื่อแต่เช้าๆก็ได้แต่8 โมงค่ะ ถ้าขี่รถถีบถ้าขี่รถจักรแข่งเพิ่มก็รถถีบ
แม่น
ปุยเบลนะ ขี่รถถีบมันรถไว
ขี่รถถีบเมื่อไข่ดอกทางก็ดีแน่เนาะ มันเฮ็ดถนนหนทางนะพี่น้อง แถวอันบ้านเฮาก็
แล้วก็จะขี้ฝุ่นน่ะติ
ทัน หาขี้ฝุ่นเนาะปานว่าอั่นหิมะตกพี่น้อง
อืม จนบ่เห็น
ไงกุ้มกุ้มคันรถใหญ่มาเทื่อใดนี่แนมบ่เห็นหลังคาเรือน มีแต่ขี้ฝุ่นพี่น้องเอ้ย
รถมาทางหน้ายังบ่เห็น
แม่น คันเจ๊ก็ล้อแห่งเต็กนอนกลางคืนนั่นได้แต่กิน กินขี้ดินนั่นนะ เพราะว่ายังห้านเราเปิดห้านเนาะ เราบ่มีกระจกใส่นะพี่น้อง โลด
ถ้ามีขี้ดินป้านนี้อยู่ก็ได้ค่ะ
ก็บ่คันของอยู่ของกินคันปอกปีกอกปีไก่นั่น
แยะ
แย่เบิด
เอาเข้าตู้ไว้ก็แยะพี่น้อง มันเข้าตามซอกตามหลืบ อันทางบ้านน้องปูน้องแป้งน่ะก็ไคแน่เพราะว่าหยังถนนรถก็สิบ่หลายแน่พี่น้อง อีอย่างเรือนเพิ่นก็ใกล้ถนนแน่เนาะ ก็เหมาะเลยเพิ่นเฮ็ดเรือนแอ้มเรือนแบบนี้พี่น้องเอ้ย ขี้ฝุ่นก็เข้าบ่ได้ก็สิบ่ค่อยมีแน่ในเรือนเพิ่นเนาะ มีอยู่ขี้ฝุ่นในเรือน
นี่ก็เงิน
มีก็บ่หลาย
มึงอยากเฮ็ดหยังกับเงินน่ะบ่
อยากได้เงิน
ให้อีเลยนะมื้อแล้วค่ะขายบักขาม 20 บาท
<laughs> เออ
ได้แล้วในท้อง
นั่นน่ะ
ให้แล้ว
ถามว่าเงินนั้นเงินนะ
ให้อีเลย20 บาท ค่าปอกบักขาม
ไผแน่
แม่ก็จักสิหาหยังเฮ้ย
สอนมัน
ถามว่าเงินนะ ไผแน่สิแบ่งไผแน่หากะมีสาม
อีตุ้มมันเด้
เจ้า
อืม
มีสามเจ้าเจ้า
จะบอกว่ามีสามผู้เจ้า
ไผแน่
แบ่งเอื้อยแหน่
อืม
เด้เอื้อยผู้ที่มาหับนี่แหน่
สี่ผู้เจ้านะคะ หนึ่งนะอีพ่อกับอีแม่ สองนะอีตุ้ม
ขนาดขายเขียดก็ยังปันกัน
สามนะเฮา
เงินขายเขียด
อืม
ภายนี้ขายเขียดเพิ่นนี่
สี่นะเฮาก็ว่า
เด้น่ะ
อ่า
นี่
ไปเยี่ยงเขียดได้เทื่อแล้วมา
ได้หลายบ่ไปหาแถวนั้นน่ะ
สามคน สามคนนั่นตั้งเทื่อนั้นได้ผู้ละสามถุงสี่ถุง ผู้ละถุงผู้ละ
เขียดนะ
ตั้งเทื่อ
เขียดหลายบ่เฮ้ยทางบ้าน
ก็พอได้อยู่
เขียดโม่อันนี้
ตั้งเทื่ อเอียนนี่ก็แม่แม่ก็ได้สามได้สี่ได้ห้าผู้เจ้าผู้เดียวก็ ถุงหนึ่งสองถุงเขาว่า
อ่า
ก็มาก็มา
ไปขายบ่เฮ็ดธงไปขายบ่ มันก็จักสิหาเงินได้หาเงินได้ซะเมื่ออยู่พุ่นน่ะ
หาเขียด
หาเขียดขายพี่น้องเอ้ยจักสิแนวใดเนาะ
จักสิหาอีหยังบ่มีแนวหาหาทาง
แม่น ปลูกผักปลูกหญ้า
เฮาก็บ่มีทางหาคือกันเด้
ไปหาอีหยัง
ผู้แป้งเนาะหาก็พอได้แต่กินหั้นแหละพี่น้องเอ้ย พอได้กินใส่ท้องก็บุญหัวเลยเนาะเฮ้ย
บ่ได้ขายดอก
เขียดก็เขียดก็
เงินกับคนหลาย
อา
พี่น้องหลาย
พี่น้องหลาย
เอ้ยน้องหลาย
พี่น้องหลายก็แบ่งกันกินอามาสูตรมาบักหลายหนึ่งผ่านมานอนอยู่คืนเดียว
ถ้าแม่นบ่ค่าวันศีลก็สินอนจักสองคืน
เป็นยังวันศิล
เพื่อตักบาตร
มาตักบาตร
แล้วผัด บ่มีผู้หนึ่งเขา
โอ้
อยากเรียน
แล้วบัดเขามานอนบ้านบัดนี้วันศีลแล้วเขามานอน
อืม
อยากเห็ดนะ
บ้าน
อ๋อเพิ่นก็ติดธุระของเพิ่น
บ่มีผู้หนึ่งเขาเด้สิบ่เรานอนบ้านบัดนี้แล้วไปใช้แล้วนะมันลูกคืองม
เออ <laughs>
เนาะ
เอาพี่ร้อยมาพี่
ตัวนอนหน้าก็ไปซะ
เลือดจังสิพาไปซื้อนมมา
เรามานอนบ้านผู้เดียวบ่
ฮะ
ตัวนอนหน้าก็ไปซะ
กับนี่
เราร้านสาว
เขา เขาก็แม่มัน
เออ
อีแม่ อีแม่กับอี
มา
เวร้านสาวมาหาบเอาเลย
ไปซื้อนมให้ได้ ไปซื้อนมมา ไอ้ พาน้องไปซื้อขนมแน่
เจ็บสิเด้อ
เออ
กับมันอ้ายมาแล้วกับ
ผู้ใดอยากขนมน่ะ ผู้นี้อยากขนมน่ะ สบายดีป้าลุงนะแม่คันอยากขนมน่ะ
สบายดีป่ะลุงว่ะแบบนั้น
น้องแบมเอาให้น้องกินนะลูกเอาให้น้องกินแน่
มันได้ดังเพชร
ให้น้องกินหลายเด้อมันเผ็ดเด้อค่ะ
เอาลงแม่เอา
ให้น้องกินโลดจังฮู้จักรสชาติ
ไอ้นะ
<laughs> คันเอาหามแห่งก็กินเอาให้กินโลด
ห้องเอ้ยน้อยๆนะว่าเอาเป็นเลยอันนี้ถ้าเราว่าเอาเป็นแต่บ่อยากว่า
หอมเอ้ยนะว่าเป็นแล้วน้องหอมเอ้ยนะ
อันนี้ก็ว่าเป็นของบ่อยากว่า
ฮะ
ว่าเป็นของบ่อยากว่า
น้องหอมเอ้ยนะว่าเกลี้ยงแล้ว ห้องพ่อห้องแม่เป็นแล้ว
เยอะอีพ่อจักปีแหละอีแม่
ปีปลายเลยเด้หาเพิ่นเนาะ
2ปีสอง
ลูกไปลูกก็กินเนาะ
สอง
แม่ลูกมาบ้านนอก
แม่ 2 ปีบะนี่นะ2 ปีทางว่า
นี่เด้ไอเด้เด้ค่ะ
น่าน
พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว
บ่ฮู้จักพ่อดอกคันบ่ให้กินน่ะ
มันไอ
คือหอมเอ้ยน่ะก็ยาคันเฮาหามน่ะเนาะ ยุบกินโลดบัดนี้ให้บัดนี้เอาให้กินก็บ่กินบัดนี้
หลาบนี่
ลาบเด้ ไปเมื่อเดินทางเมื่อซะ
เมื่อกันเด้อ
ค่ำแล้ว
เมื่อกันเด้อพี่น้อง
เมื่อก่อนเพิ่นว่าพี่น้อง
เอาออกนะแม่อันน้ำมันใจ
น้ำมันเอื้อยเอาออกเด้อ ครับผู้ใดเป็นคนขับ
หามีไงที่เก้า
ให้แม่ใหญ่ครับ
มันบ่แม่นมันแห
ร้านสาวพี่น้อง
เออหลานสาว
ผู้ที่ซ้ำกับน้องปูน้องแป้งเลย
ห่อนสี่ไปโลดอีดอกกะสิไป
เพิ่น
อีลอยบอกพี่ไปเอามันได้มันบอกไปพี่ถามน้องก่อน
เพิ่นน่ะเพิ่นเตรียมโตเพิ่นสิมาแล้วพี่น้องเตรียมเอาเครื่องเอาของให้ร้านถือให้ตี้ธงน่ะ เจ้าน้อยละเหียน่ะ
คือธง
ธงในกระตาโลดน่ะ
คือธงใส่ว่าพายเอา
กอดแม่นะแม่สิเมื่อล่ะ คิดฮอดเด้อแม่
คิดฮอดเด้อแม่ มาหาน้ำเด้อมาหาเด้ออย่าอยู่เงียบลายเห็นว่าเมื่อฮอดแล้วก็โทรมาหาแน่
<laughs>
ช่างว่าบ่ฟังความ
คือกระเป๋าเขาบอกอันพายไปผัดเป็นรุดอยู่ในระหว่างผู้หนทางหนทาง
บ๊ายบายนะแม่แม่สิเมื่อล่ะ
บาย
ไผสิไปไผเป็นคนหายบ่มีผู้หายบ่เนี่ย
เด้
<laughs> ฮะ
จ้างขนาดปูแต่เบิ่งนางขอยยังบ่หายอันนี้จะยังนางหายกัน
บ่หายบ่ หายนำบ่น้องแป้งไปนะแม่ปู บอกแม่แม่สิเมื่อแล้ว บอกแม่ว่าได้ใด
ไปนะคะ
น่ารถก็บ่อยากเมื่อละบาดนี่
อ้าโดดไปอยากเมื่อ
รถติดใจอ่ะ
น่ารถเพิ่นแม่นน้ำมันเบิดบ่เฮ้ย
เห็นตลอด
ยันแห้งๆเด้ได้แล้ว บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัย
เออป้าก็เด้อ
โดยเมื่อสา อยู่ดีมีแห้ง หาพี่น้องเจอกันล็อกกับสิเมื่อแล้ว แม่น้องปูน้องแป้งเมื่อกะบ๊ายบายพี่น้อง พบกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า
อย่าลืมหาอะไรก็แชร์ช่องแม่ก็เราคิงคำในระปาลุงไปละปาลุงสบายดีปาลุงไปเด้อแป้ง
สบายดีป่าลุง
สบายดีปาลุง
สบายดีพี่น้อง ขอให้ FC ทุกท่านอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยสุขคนพี่น้องไปละจ้า
ป้าแป้ง